วันนี้ไอรีมากินอะไรคะ
แกะให้
กินเค้กกับ
นมเย็น
นมชมพูนมเย็น ท่ามกลางบรรยากาศ น้ำตกค่ะ
ถ้ามันมีรูให้เขาให้เจาะรู
น้ำตก อากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ที่ภูฟินก่อสร้าง ตามไอรีนไปค่ะ ไม่รู้ไอรีนจะไปไหนเนี่ย เข้าถ้ำ <laughs> อันนี้ถ้ำค่ะถ้ำ น้ำตกค่ะ
ไปด้วย
น้ำตก น้ำตก เดินไปเลยค่ะไอรีน
ไม่เอาอ่ะ ได้
ค่ะค่ะ
ไปยืนตรงนั้นได้ไหมเนี่ย
น้ำตกค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเย็นเสยเสย เปิดหูเปิดตาค่ะมื้อนี้
ไปยืนตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
ตรงไหน
ตรงนั้นที่หินมันใหญ่ๆ ยาย ไปยืนได้ไหมอ่ะที่หินใหญ่ๆน่ะ
เออไปได้
ว้ายาย
ไม่กลัวหรอกไปเลย
ตรงนี้น้ำอย่างใสเลย
น้ำตกสวยๆ วันนี้มาดูน้ำตกสวยๆค่ะ งามบ่พี่น้อง คุณน่ะฟังเสียง สวดสวดอยู่ ไอรีนแลเล่นอยู่นี่ค่ะ ไอรีนก็วิ่งเล่นอยู่นี่แหละค่ะ สวยๆเลย วันนี้เปิดหูเปิดตาหน่อย อยู่แต่ในบ้านมาจะเป็นเดือนแล้วค่ะ ไม่กล้าออกไปไหน วันนี้ก็เลยออกมาเปิดหูเปิดตาซะหน่อย
อยากไปนอนบนเปรย์
เดี๋ยวจะพา ไปชมสวนดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ นะคะพี่น้อง เพิ่นจัดสวนงามงาม อันนี้เพิ่นก็เป็นทางยางค่ะ นะ ดอกไม้เพิ่นก็งาม
ยายมาเดินชมวิวเลย
คุณยายถ่ายวิดีโอ คุณนะพี่น้อง สวยงาม มีไอน้ำด้วย มีไอน้ำด้วยนะ คุณนะเพิ่นเปิดไอน้ำพี่น้อง เย็นเซยเซย เขาเปิดไอน้ำด้วยค่ะ เย็นพี่น้อง ไอเซยเซยลงมาใส่เฮา เพิ่นจัดสวนได้งามงามค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็มา ทางนู้นเป็นอะไรทางนู้นเป็นคิงคอง
ทางนู้นดิ
<laughs> ทางนู้นเป็นคิงคองค่ะ
ขาขึ้นคิงคอง คิงคองอะไรจ้ะ ยายอะไรคิงคองเลย คิงคองอ๋อ
ไม่ใช่คิงคองเหรอนะ
อ๋อยายนึกว่าไอรีนึกว่ายายถ่ายข้างหลัง ไอ้ขึ้น
อันนี้คิงคองค่ะ
ยายขึ้นมาได้หรอ
ไอรินกำลังจะขึ้นไป
ยายขึ้นมาดิ ยายกลัวเหรอ
ไอรินกำลังขึ้นคิงคองค่ะพี่น้องค่ะ
ยาย
ค่ะ
ที่ไหนนะที่มีคิงคองฟางอ่ะ
อ๋อที่อะไรนะ
เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
แล้วอยู่มันชื่อว่าอะไรนะร้านนั้น
ชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ หลายปี ไม่ตอนที่ไอไปเลยนะ
อันนี้
ไอลินไป
ตัวขาว อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวขาว
ว่าแจกหมาเราก็ไป
มีตัวขาวกับตัวดำ นี่ค่ะพี่น้อง พาเด็กๆมาเล่น นะคะ เหมาะสำหรับพาเด็กน้อย มาเล่นค่ะพี่น้องคะ กับมุมถ่ายรูปเพิ่น รูปหัวใจก็มี นะ เย็นเซยเซย
ยายเห็นนกปากใหญ่
ค่ะ
ปากอะไรไม่รู้อ่ะ ยายไปดูเลย นกเนี่ยหายากมากเนี่ย มันนกสีชมพูพันธุ์ก็
โอ้ยไอน้ำ เพื่อนนะพี่น้อง
ค่ะ
เย็นเย็น อยู่ภูฟินป่าซางเรานี่เอง
เขารู้จักเหรอ
ว่างๆมาเที่ยวกันนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยว
ถ้าอยู่ลำพูน
ลิน ลินอยู่ที่ไหนนะคะ
ภูฟิน
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ นานๆออกมาเปิดหูเปิดตา
ยาย ไปดูนกอ่ะ ไหน ไปดูนก
ตรงหุ่นมัน น้ำตกค่ะพี่น้องคะ ถ่ายไปให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเที่ยวนึง หิวน้ำก็มากินน้ำ มีที่ให้นั่งเล่นนั่งพักค่ะพี่น้อง อร่อยไหมคะ อะไรอ่ะที่อลีนกินอ่ะ
นมชมพู
นมชมพู <laughs> นมชมพูก็คือนมเย็นนั่นแหละค่ะ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพาไอรีนมาเปิดหูเปิดตาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ออกบ้านมา เป็น 2 อาทิตย์แล้วมั้ง ค่ะ เพราะว่าอันโควิดมันระบาดหลายเนาะค่ะ โควิดมันกำลังระบาด เราก็กลัว เราก็ไม่ออกจากบ้าน วันนี้ก็เลยพามาเปิดหูเปิดตาหน่อย แต่คนไม่เยอะค่ะ ก็ดีแล้วที่คนมันไม่เยอะ ก็มากิน น้ำกินอะไรกินกาแฟ
นี่
วิวเขาก็สวย
<laughs>
ไอรีนปิดคลิปหน่อย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด
พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ พอหอมปากหอมคอเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย